เซนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับแพรกับรายการ Say Play by Play Park นะคะ วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปดูไปรู้ไปเล่นกับกิจกรรมเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ไม่สามารถหาเจอได้ในห้องเรียนอย่างแน่นอนเลยนะ วันนี้นะคะแพรมาอยู่ที่ปลาดิบดีเจสตูดิโอนั่นเอง แพรไม่ได้พามากินปลาดิบหรือซูชิอะไรนะคะ แต่ว่ามันเกี่ยวกับดีเจนั่นเองหลายคนที่ได้ยินคำว่าดีเจเนี่ยจะต้องคิดถึง Scratch แผ่นนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะอยากไปเรียนรู้กับแพรแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวตามแพรกันมาเลยดีกว่านะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่กำลังฮิปๆกันอยู่เลยนะคะเนี่ย อ่าตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กับดีเจบุตตังนั่นเองนะคะ แพรขอถามก่อนเลยดีกว่านะคะว่าเครื่องพวกนี้เนี่ยเล่นยากไหมอะคะ
มันเหมือนเครื่องดนตรีครับเหมือนเราหัดเล่นเครื่องดนตรีเพราะฉะนั้นความยากง่ายอยู่ที่พื้นฐานทางดนตรีแต่ละคนครับถ้าเล่นดนตรีเป็นก็จะสามารถทำให้เล่นได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ชัดขึ้นนะครับถ้าเล่น
อืม
scratch นะครับคนที่อ่านโน้ตได้ก็จะได้เปรียบคนที่เล่นดนตรีแต่ว่าอ่านโน้ตไม่ได้ครับ
อืม แพรสามารถมาเรียนได้ใช่ไหมคะ
เรียนได้ครับทุกคนสามารถเรียนได้ครับเหมือนเครื่องดนตรีทั่วไป
งั้นช่วงหน้าทุกคนเนี่ยอย่าพลาดชมเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการสาธิตในการเรียน Scratch แผ่นการช่วงหน้าติดตามชมกับแพรในรายการ Say Play ได้เลยค่ะ
We only got funky tune.
Audition Get Item by Garnier Men พิเศษสุดเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ Garnier Men สองซองเฉพาะใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น ลุ้นรับ rare item พิเศษมากมาย และสำหรับผู้ที่มียอดซื้อสูงสุด ยี่สิบ ท่าน รับฟรี rare item Duo Jet รวมมูลค่ากว่า สามแสนห้าหมื่น บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ audition dot playpark dot com slash garnier men เปิดประตูสู่ความมันผ่านเกม Gateway พร้อมอัปเดตข่าวสารที่เหล่าเกมเมอร์ไม่ควรพลาด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์พาร์ค ดอท คอม ครบทุกความสนุกโดนใจที่เดียวเล่นได้ทุกเกม
กลับมาแล้วนะคะ มาอยู่กับแพรแล้วก็พี่ดีเจบุตตังของเรานั่นเองในช่วงโดดมาเล่น สอบถามมันก่อนดีกว่าว่าความเป็นมาประวัติของพี่ดีเจบุตตังเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
เอาตั้งแต่ตรงไหนดีครับ
ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้แนะนำตัวเลยดีอืม
อ่าฮะ ชื่อบูตังนะครับ หลายคนก็จะสงสัยนะครับว่าเป็นชื่อ
บูตัง บูหรือว่าบู
บูครับบูชกมวยครับ
อ๋อบู ชกชกอะไรอย่างนี้นะ
นะครับ จริงๆชื่อนี้คือเป็นชื่อที่พ่อแม่พ่อแม่ตั้งให้แต่เด็กเลยนะครับคุณพ่อผมเป็นนักมวยนะครับแล้วก็แม่ไม่อยากให้บูอย่างเดียวก็เลยอยากให้รวยด้วยก็เลยมีตังขึ้นมาก็เลยเป็นบูตังครับอะไร
อืม อ๋ออ๋อที่เป็นแปลว่าเงินอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เป็นแบบว่า character ของเราเองด้วยไม่ค่อยมีใครชื่อนี้สักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่บูตังเนี่ยเคยไปประกวดดีเจมา
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ชนะการแข่งขันด้วยอยากจะทราบว่าเป็นเวทีอะไรอะไรอย่างนี้
ปี สองพันแปด นะครับเป็นเวทีหา Rookie of the Year นะครับของบริษัทเครื่องมือยี่ห้อหนึ่งนะครับชื่อว่า
อืม
Denon นะครับของเป็นอุปกรณ์ดีเจที่ดังในยุคนั้นนะครับชนะมาครับ
คนไหนคนแรกเลยอ่า โอเคงั้นขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับดีเจบูตังครับผม
อืมแล้วเคยไปแข่งที่เวทีอื่นบ้างหรือเปล่าคะ
เอ่อพอชนะปุ๊บเนี่ยครับพอได้ที่หนึ่งแล้วปุ๊บผมก็จะเลิกแข่งเพราะว่าเอ่อมันเหมือนเป็นธรรมเนียมของเฉพาะบางคนนะครับคือว่าพอเราชนะแล้วเราไปแข่งอีกมันก็ไม่รู้จะจะเพื่ออะไรนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือชนะมาแล้วก็
ก็ให้เปิดโอกาสให้คนรุ่นหลังมีโอกาสบ้างเนี่ยครับ
เราก็ที่หนึ่งมาแหละ อ๋อแล้วก่อนที่จะมา scratch แผ่นแล้วก็มาเป็นคุณครูสอนการ scratch แผ่นนี่มีความเป็นมายังไงบ้างคะสนใจตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างนี้
อ่าฮะจริงๆก็อยากเล่นตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมนะครับผมเห็นคนที่เล่นดีเจนะครับแล้วก็อยากเล่นบ้างเนี่ยตอนผมอยู่มหนึ่ง แต่ว่าตอนอยู่มหนึ่งเนี้ยอุปกรณ์ช่วงนั้นมันแพงมากผมไม่สามารถขอแม่แล้วก็มาเล่นได้ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับก็เลยไม่ได้เล่นครับแล้วไม่ได้เล่นเรียนอยู่มสี่มห้านะครับก็เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้นมา
อืม
เล่นมาเรื่อยๆครับจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
อยากจะทราบว่าที่มาของการ scratch แผ่นจริงๆนี่มันคืออะไร
หลายคนจะชอบคิดว่า scratch นี่คือการสร้างเสียง สร้างเสียงขึ้นมานู่นนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสร้างไปสร้างมานะครับจริงๆแล้วการ
อ๋อ
scratch เนี่ยครับเราไม่ได้สร้างเสียงนะครับการ scratch คือการควบคุมเสียงโดยการเกลาโดยการถูนะครับให้เกิดเสียงใหม่ขึ้นมาจากเสียงเดิมที่มันเคยมีอยู่แล้วนะครับเราควบคุมเสียงจังหวะใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม เรียนนี่ใช้ระยะเวลาในการเรียนนานปะคะกว่าที่จะแบบว่าสามารถขึ้นไปโชว์ไปอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ มันจะเหมือนกับการเล่นเครื่องดนตรีทั่วไปนะครับเหมือนเราหัดเล่นกีตาร์นะครับหัดเล่นกีตาร์เนี่ยเราหัดเล่นแค่ประมาณแบบไม่กี่เดือนก็สามารถขึ้นโชว์ได้แล้ว
อ่า อ่าค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราเรียนกีตาร์คนเรียนกีตาร์เนี่ยเรียนได้ทั้งชีวิต พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่ว่าถ้าเราหยุดเรียนเมื่อไหร่แล้วเราไม่ขนขวายหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ
อ๋ออยู่ที่การฝึกฝนของตัวเองมากกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ปะคะ
ใช่ครับใช่อย่างทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนอยู่แต่ผมเรียนด้วยตัวเอง นะครับ
อ๋อ เรียนแล้วก็รู้ว่า Scratch ไงแต่คือเราต้องฝึกฝนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือมันจะเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคนิคเพิ่มเติมนะครับเหมือนกีตาร์เราเล่นอยู่ยังไงเราก็ต้องได้เทคนิคเพิ่มตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเหมือนกันนะครับ
อืม อ๋อ งั้นพี่บุตังช่วยแนะนำเครื่องแต่ละอย่างได้ปะคะว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรอะไรอย่างงี้
ได้ครับหลักๆแล้วจะมีเครื่องอยู่สามประเภทนี่คือประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นแผ่นเสียงนะครับ
อือฮึ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับที่รุ่นเป็นรุ่นใหม่แต่ว่าลักษณะการเล่นเป็นแบบเก่านะครับคือเป็นเป็นแผ่นเสียงทีนี้การทำงานของแผ่นเสียงเนี่ยบนนี้ก็จะเป็นร่องเสียงนะครับแล้วหัวเข็มก็ขูดไปตามร่อง